ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับ วันนี้พี่ตูนก็จะมีคอนเทนต์นะครับของน้องๆ Treasure นะครับสำหรับน้องๆทือเมทุกคนนะครับ วันนี้ก็ใกล้วันที่จะเดบิวต์แล้วนะครับ ก็วันที่ 7 ก็คือวันศุกร์นี้แล้วนะครับ น้องๆก็จะมีเดบิวต์เป็นซิงเกิลแล้วก็จะเป็น MV ของน้องๆที่กำลังจะออกมานะครับ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยแอบไปเห็นนะครับซิงเกิลมี choreography trailer ออกมานะครับ เป็นเหมือนอยู่ในห้องซ้อมเต้นกันของน้องๆนะครับ เพลงโปรโมทของน้องๆคือจะเป็นเพลง Boy นะครับ คือตอนนี้กำลังสงสัยว่าแบบ MV teaser ตัวเต็มเนี่ยแบบออกมาน่าจะออกพรุ่งนี้แล้วเนาะเพราะว่ามันก็วันสุดท้ายแล้ววันที่ 6 เอ้ย6 7อ๋อพรุ่งนี้เนาะสงสัยปล่อยก่อน 1 วันแน่เลยเนาะที่เราจะได้เห็น trailer ตัวเต็มกันนะครับว่า MV จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูตัว Boy Choreography แล้วก็มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับอันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยจ้า ใหญ่นี่คือแบบว่า ทำหน้าที่แบบสมศักดิ์ศรีมากในการซ้อม เพราะเราแอบเห็นอยู่ใน map เนาะที่แบบเขาซ้อมกันแล้วเขาเซ็นเซอร์ตอน EP 28 ที่แบบว่าไม่ให้เห็นว่าแบบกำลังซ้อมอะไรกันอยู่ แล้วให้ยอนซอกในฐานะที่เป็นแบบพี่คนโตเนาะก็ควบคุมการซ้อมดูลายการเต้นของน้องๆเนี่ยและเสียงเมื่อกี้คือนะเป็นเสียงแบบของพี่เลย และสังเกตจ้านี่ใครคะน้องจองอูตัวแสบแลบลิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แสบจริงๆ Not only do we have to work together as a group นะ as a group นะครับก็คือเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็แบบไม่ใช่เพียงแต่ว่าพวกเราเนี่ยจะมาทำหน้าที่ ด้วยกันในนามกลุ่มของศิลปินนะครับ
곡 자체에 몸을 실어서 격하게 춰야 되다 보니까
แต่ but also we have to perform intense move นะครับ แต่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาต้องแสดงให้เห็นถึงการเต้นที่แข็งแรงนะครับ แข็งแกร่งแบบ intense แบบเข้มข้นมากนะครับ นี่ฮยอนซอกเนาะ I think the choreographer for Boy is the most difficult and tough one I ever done เขาบอกว่าท่าเต้นของเพลง Boy เนี่ยเป็นแบบยากที่สุดเลยอันบอกว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยแบบพึงพอใจมากที่ได้เห็นแบบท่าเต้นแบบครั้งแรกเลยของเพลง Boy นะครับ รู้สึกแบบชอบอะไรเงี้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นนะ
정말 멋있는데 한편으론 걱정이
เขาบอกว่ามันดีมากท่าเต้นเลิศมากปังมาก แต่แบบ I was worried at the same time ก็คือแบบเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นกังวลเนาะเพราะคิดว่ามันดีแล้วก็มันแบบท่าเต้นมันก็คงจะยากด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะคิดว่าแบบกลัวทำได้ไม่ดีเนาะกลัวแฟนๆแบบผิดหวังอะไรเงี้ย
됐죠. 잘 해낼 수 있을까?
Can แบบ we really pull this off เราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยเนาะเราจะทำแบบตามแบบท่าที่แบบ เป็นเหมือนสารคดีที่พูดในมุมมองของฮยอนซอกในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่แล้วเป็นหัวหน้าวงด้วยเนาะเขาก็ต้องแบบรู้สึกกดดันแล้วก็ต้องแบบควบคุมวง แล้วก็ต้องแบบควบคุมการแสดงด้วยเนาะ And we must be feel I have nothing to fear of.
떨리기도 한데 멤버들이랑 같이 하니까 두려워할 필요는 없겠구나
คือในความกังวลที่เขามีเนาะเขาก็คิดว่า มันก็ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า I have nothing to fear of นะครับ ก็คือแบบเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวแล้วอะไรเงี้ย มาจนถึงวันนี้ที่กำลังจะเดบิวต์แล้วอะ
싶었어요.
멤버가 많은데도 굉장히 잘 짜여진 안무라고
อันนี้เสียงใคร มาชิโฮะปะ I think the choreographer is very well structured even though with a big group นะครับเขาก็บอกว่าโครงสร้างของท่าเต้นเพลงนี้เนี่ยคือแบบดีมาก very well นะครับแบบดีเลิศประเสริฐอะไรอย่างเงี้ยแต่ even though แม้ว่าเราจะเป็น big group อะเนาะเพราะว่าเข้าใจว่า 12 คนการออกแบบท่าเต้นเนี่ยมันจะยาก เพราะว่าลายการเต้นมันจะซ้อนกันไปหมดอะไรเงี้ยเนาะอาจจะทำได้ไม่ดีอะไรเงี้ย
생각하고요.
여러분, 마음을 열어주세요.
Everyone please open your heart ประโยคนี้แปลว่าอะไรทุกคนนะครับ ถือโอกาสเป็นครูภาษาอังกฤษสอนน้องๆไปด้วยนะครับ ก็ everyone นะครับ please open your heart ก็แบบเปิดใจอะไรเงี้ยเนาะอยากให้ทุกคนเปิดใจจุนยูเขาบอกไว้นะฮะน้องจุนยู
댄스 브레이크 타임에는
During the dance break the move and the synchronize and you can feel explosive energy นะครับ ก็คือแบบ ช่วง dance break เนี่ยแบบจะมีการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มีการแบบสอดประสานกันของท่าเต้น and you can feel explosive energy แล้วคุณก็จะได้เห็นการระเบิดพลังงานที่แบบ อลังการอย่างแน่นอนไม่ผิดหวัง
강 렬한 칼군무의 느낌도 받으실 수 있을 것 같아요.
무대에서
I am very happy just by the thought of revealing this on stage everyone เขาก็แบบบอกว่าเขารู้สึกแบบแฮปปี้มากที่จะเห็นทุกคนแบบได้เห็นการแสดงนี้บนเวที แล้วก็โชว์ให้ทุกคนเหล่าทึเมได้ดูกัน Feel joy dance to boy นะครับ แล้วก็เขาก็รู้สึกมีความสุขด้วยที่แบบเขาได้แบบ <coughs> ได้รู้สึกถึงความสุขความยินดีที่ได้เต้นเพลงนี้นะครับ เพลง Boy นะครับ เพลงซิงเกิลสงสัยมากเลยไอ้ชื่อป้ายชื่อที่ติดหน้าอกเนี่ยมันคือ เขาแปะชื่อแบบศิลปินไว้เหรอเนี่ยตรงที่แบบเหมือนเป็นเอี๊ยมผูกคอแล้วก็ผูกเอวไว้อะ ทุกครั้งเลยเหมือนแบบเวลาขึ้นคอนขึ้นอะไรตอนซ้อมเนาะเขาก็จะมีการแบบใส่แบบนี้สงสัยมานานแล้วคือบนอกเนี่ยเป็นชื่อของศิลปินถูกมาเพื่อที่จะแบบว่าแบบปรับไมค์ได้อะไรเงี้ยเนาะเวลาแบบไมค์เบาไปดังไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ไหมพี่เข้าใจถูกปะ
뭔가 안무할 때마다 하나가
Every time we practice I feel like we become more united as a group นะครับก็คือทุกครั้งที่เขาซ้อมเนี่ยเขารู้สึกว่ายิ่งรู้สึกว่าเขาเนี่ยเหมือนแบบหล่อหลอมแบบรวมพลังเป็นหนึ่งเป็นทีมเดียวกันในฐานะที่เป็นศิลปินกลุ่ม
되는 것 같은 느낌이 좋아서 정말 좋았어요.
ซึ่งทำให้เขามีความสุขเนาะ We become more close as a group แล้วก็รู้สึกสนิทกันมากขึ้นในฐานะที่เป็นศิลปินกลุ่ม and that's why I have strong feeling about it แล้วเขาก็แบบ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกที่แบบ เขาเรียกอะไรแข็งแกร่งแล้วก็เหมือนมั่นคงในความรู้สึกนี้เป็น I want to meet our fan and show them how hard we prepare for this เขาก็อยากจะแบบโชว์ให้เหล่าทือเมดูเนาะว่าเนี่ยเขาได้เตรียมมาเป็นอย่างดีเตรียมหนักมากเตรียมตัวหนักมากในการที่จะแบบว่า เดบิวต์เพลงนี้นะครับในฐานะศิลปินกลุ่มนะครับ
열 심히 준비한 멋진 모습 보여드리고 싶어요.
빨리 무대에서
ปัลลีปัลลี I can't wait to fly across the stage แล้วเขาก็แบบรอไม่ได้แล้วเนี่ยที่แบบอยากจะแสดงอันนี้ให้ทุกคนได้ดูบน stage นะครับ
몸이 부서지도록
คือแกมันต้องปังมากแน่เลยว่ะแบบขนลุกเนาะทุกคนแบบเฮ้ยดูดิท่าเนี้ย มันจะแข็งแรงมันจะอลังการขนาดไหนอ่ะ การระเบิดแบบ เนาะ สุดยอด Until I lose all body sense นะครับก็คือแบบเหมือนจะสูญเสีย
몸이 부서지
พลังไป The first step chapter 1 นะครับ
도록
ของน้องๆ จบแล้ว นะครับ เนี่ย คือแบบ เนาะ เห็นถึงความพยายามเห็นถึงความตั้งใจแบบของน้องๆกว่าจะมีวันนี้ได้เนาะตั้งแต่ตอนประกวดแล้วจนมาถึงแบบได้เดบิวต์ได้แบบเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเนี่ยเราเข้าใจถึงความรู้สึกของคนที่มันแบบมีความพยายามความตั้งใจนะครับมีความมุ่งมั่นที่แบบอยากจะเป็นศิลปินอยากจะทำตามความฝันของตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยเนาะเราก็แบบ เฮ้ยวันนี้มันสำเร็จแล้วนะครับมันมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบ support น้องๆต่อไปในฐานะที่เราแบบเป็นทือเมเป็นแบบคนที่แบบ เชียร์ศิลปินนะครับเราก็อยากให้ศิลปินแบบโด่งดังแล้วก็ไปถึงฝั่งฝันนะครับวันนี้น้องๆแบบก็ใกล้จะเดย์แล้วยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับก็ขอให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็แบบมีคนรักคนติดตามมากขึ้นกว่าเดิมแบบเยอะๆเลยนะครับแบบ ต่อสู้ต่อฟันกับแบบศิลปินอื่นๆค่ายอื่นอะไรเงี้ยเนาะก็แบบอยากให้น้องๆไปอยู่ในแนวหน้าของการเป็นศิลปินเกาหลีนะครับก็เชื่อว่า MV แล้วก็เพลงที่จะออกมาเนี่ยจะต้องดีมากๆเชื่อใจในแบบแนวเพลงของ YG อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพลงเนี้ยเพลง Boy ก็คือแบบ ได้แบบมีฮารุโตะมาแต่งฮยอนซอกก็มาแบบมาช่วยเนาะมาแรปมาแบบแต่งแรปอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแบบดีงามมากน้องๆแบบเก่งมากเพราะว่าแบบน้องๆบอกไปแล้วเนาะแบบว่ามีแฟนคลับมาคอมเมนต์บอกว่า <coughs> น้องๆแต่งเพลงกันได้ทำอะไรกันได้แบบดีมากนะครับก็เชื่อตรงนี้อยู่แล้วในความสามารถของน้องทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแต่งเพลงทำอะไรได้แบบหลากหลายมากเชื่อว่าอนาคตน้องๆแบบจะต้องไปได้ไกลนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ย trailer MV ออกก็คือเดี๋ยวจะลองมาทำ React กันดูนะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับ MV ตัวเต็มก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการ reaction Boy Choreography Trailer ตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่ติดตามทุกคนนะครับ ช่องมนุษย์ออฟฟิศติด YouTube กับพี่ตูนนะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ